ในสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำปาวของเราขณะนี้ครับผม
ครับผมครับสถานการณ์น้ำเขื่อนลำปาวนะครับน้ำเมื่อเวลาหกโมงเช้าเมื่อเช้านี้นะครับเรามีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดหกสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือคิดเป็นร้อยละก็ หกสิบสามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีอินโฟนะครับหรือปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำ เก้าจุดสองห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในส่วนของฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีนะครับในส่วนของการระบายน้ำนะครับก็จะมีการส่งน้ำเข้าระบบส่งน้ำและก็ระบายน้ำลงลำน้ำปาวนะครับรวมแล้ว ห้าจุดแปดหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เราจะแยกนะครับถ้าจะแยกก็ออกมาเป็นเราส่งน้ำเข้าระบบนะครับคลองฝั่งขวานะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม ล้านนะครับแล้วก็คลองฝั่งซ้ายอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ล้านนะครับ ส่วนที่ อาร์ โอ นะครับหรืออาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิมนะครับ ศูนย์จุดสามสาม นะครับล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ตัวสปริงเวย์นี่สองล้านนะครับในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับลำปาวที่อำเภอกำมะลาไสยนะครับเมื่อเช้าก็มีน้ำผ่านนะครับอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเก้าเจ็ด นะครับ ซี เอ็ม เอส หรือว่าวันละเจ็ดล้านนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำในภาพรวมของเขื่อนลำปาวประจำวันนี้ครับ ครับผมครับในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาเราต้องมาดูกราฟนะครับกราฟเส้นสีแดงนี้นะครับก็คือจะเป็นปริมาณน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะดูนะครับปริมาณน้ำเนี่ยก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับแต่ก็ยังต่ำกว่าค่าเส้นควบคุมด้านบนนะครับซึ่งซึ่งก็ยังถือว่ามีความปลอดภัยอยู่นะครับซึ่งตัวนี้เราก็ยังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องถ้าเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับจากกราฟแนวตั้งตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบปี หกสี่ หกห้า แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับเส้นสีแดงเนี่ยครับคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเรามีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมาอยู่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเรามีปริมาณน้ำมากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านนะครับเช่นเดียวกันในเรื่องของฝนนะครับ ฝนปีนี้นะครับเราก็มากกว่าปีที่แล้วอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลแล้วก็มากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ ห้าสิบเก้า มิล ในส่วนของปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับปีนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับมากกว่าปีที่แล้วอยู่ เจ็ดร้อย ล้านแล้วก็มากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ เก้าสิบเจ็ด ล้านครับซึ่งสถานการณ์น้ำตรงนี้ทางโครงการก็ยังจะต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในช่วงของวันที่ห้านะครับถึงวันที่เก้าซึ่งทางอุตุนะครับได้แจ้งมาว่าจะมีฝนนะครับซึ่งทางโครงการก็จะให้หัวหน้าฝ่ายทุกฝ่ายนะครับได้ตรวจสอบอาคารนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องครับ ครับในส่วนของเขื่อนลำปาวนะครับก็ได้ทำการก่อสร้างจาก สองพันห้าร้อยหก นะครับแล้วก็เริ่มเก็บกักน้ำในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับรวมนะครับอายุจนถึงปัจจุบันก็ ห้าสิบสี่ ปีนะครับโดยที่เขื่อนลำปาวนะครับเป็นเขื่อนดินแกนดินเหนียวนะครับสันเขื่อนกว้าง สิบสี่ เมตรนะครับมีความยาว เจ็ดพันแปดร้อย เมตรนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ช่วงของลำปาว สามสิบสาม เมตรครับ ในส่วนของนะครับความปลอดภัยนะครับ ปัจจุบันโครงการนะครับมีการตรวจสอบนะครับทุกเดือนนะครับโดยคน รวมทั้งนะครับในส่วนของเขื่อนลำปาวเองนะครับเรามีเครื่องมือวัดพฤติกรรมเขื่อนนะครับ อยู่จำนวนมากนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้อย่างตลอดเวลานะครับมีเป็นการข้อมูลแบบออนไลน์นะครับ ทำให้เราสามารถรู้นะครับข้อมูลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ครับ ซึ่งในช่วงถ้าเกิดมีสถานการณ์น้ำที่มากขึ้นนะครับ เราก็จะเพิ่มความถี่ในการตรวจวัดให้มากขึ้น จากประจำที่อาจจะอยู่ครั้งละหนึ่งเดือนจะเป็นทุกสัปดาห์ครับ ในการที่เราจะตรวจสอบเพื่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวเขื่อนลำปาวครับ